สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่อง โลกแห่งสัตว์แสนโรแมนติกใน อี พี ที่ สิบเจ็ด กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ไอตัวน่ารำคาญนั่นทำไมต้องมาขุดถ้ำอยู่ข้างๆเราด้วยนะ ข้าอยากขุดตรงไหนก็จะขุดตรงนั้น เตียงที่ข้าทำเจ้าคิดว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดินายเก่งสุดๆไปเลย เจ๋งมาก เจ๋งมาก อ่า หยุดเลียฉันได้แล้ว มันจั๊กจี้ <laughs> ข้าต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ พอเห็นนางพักอยู่ที่นี่ ก็เลยขุดถ้ำอยู่ข้างๆนาง ทั้งๆที่ข้าเกลียดตัวเมียมาก แล้วทำไมถึงต้องตามมาเป็นเพื่อนบ้านของนางด้วย พวกเขาออกไปแล้วคงจะเข้าไปในป่าสินะ กัดฟัน เจ้าดูซิ เจ้าดูทีซิ แบบนี้ได้ไหม ดีมาก ดีมาก ไปดิ นายยอดเยี่ยมมากเหลือเกิน ยอดเยี่ยมเหลือเกิน โอเค เจ้าชอบก็ดีแล้ว กรงเล็บของข้าก็แข็งแกร่งเช่นกัน ไม่ได้แย่ไปกว่าเสือตัวนั้นเลยนะ ทำไมตัวเมียตัวน้อยถึงไม่มาขอความช่วยเหลือจากข้าล่ะ คราวนี้ไม้ค่อนข้างเยอะ เราต้องไป เราต้องทยอยขนกลับกันแล้วล่ะ นายขนของรอบแรกไปก่อน ฉันจะเฝ้าไม้อยู่ที่นี่ ฉันจะเฝ้าไม้ส่วนที่เหลือเอง ไม่ได้ในป่าอันตรายเกินไป ข้าทิ้งเจ้าไว้ที่นี่คนเดียวไม่ได้ พวกเจ้าควรกลับไปพร้อมข้า นายใช้ความพยายามอย่างมากในการตัดไม้นี้ ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้มันถูกขโมยไปได้หรอก ก็ได้ เจ้ารออยู่บนต้นไม้ ข้าจะรีบไปรีบมา อืม ถ้างั้นเราฆ่าเวลาด้วยการอ่านหนังสือคู่มือหนังแกะละกัน ตัวเมียตัวน้อยกำลังดูอะไรอยู่นะ ปล่อยนางไว้ที่นี่คนเดียวมันอันตรายเกินไป เจ้าเสือตัวนั้นคิดอะไรอยู่กันแน่ ข้าอดเป็นห่วงไม่ได้เลย นางดูบอบบางมาก อย่าตกต้นไม้เชียวนะ แมงมุมสีม่วงกลายพันธุ์ อ้าเอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ พิมพ์เพจผู้แปลเนาะ ก็จะเห็นเพจผู้แปลขึ้นมากดเข้าไปที่เพจผู้แปลนะคะ แล้วก็สามารถเลือกมังงะอ่านได้เลยเนาะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ